พิเภกเอ๋ยเวลานี้พี่กำลังจะตายด้วยสรพิษแล้ว เจ้าผู้เป็นน้องผู้สืบสายโลหิต จงดูแลผู้คนของเราให้ดี พี่ขอฝากมนโท อัคคีและเหล่าสนมบริวารไว้กับเจ้า ดูแลพวกนางให้ดี เจ้าได้ครองนคร จงเอ็นดูสุริยวงศ์พงพันธ์ตามที่ถูกที่ควรขอให้เจ้าดำรงทศพิธอย่าได้ทำทุจริตเหมือนพี่ที่ได้กระทำไปแล้ว เจ้าจงโอบอ้อมอารีแก่ไพร่ฟ้าประชากรขอให้เจ้า อโหสิให้แก่เรื่องโกรธกริ้ว อย่าให้เป็นเวรให้พี่ผู้กำลังจะจากไปต้องห่วงกังวล ขอฝากพิชัยลงกา อันทรงวงพรหมเมธจงเมตตา อย่าให้ต้องจลาจลเลี้ยงเจ้ามา ก็หมายใจจะให้เจ้าได้ดี ส่วนตัวพี่นี้ชั่วเอง จึงต้องมามีจุดจบเช่นนี้ อีกทั้งยังทำให้ร้อนไปทั้งแผ่นดินจะลาไปแล้ว ช่วยปลงศพพี่นี้ด้วย อย่าให้พี่ต้องทอดร่างอยู่กลางที่รบ ให้เป็นที่ดูหมิ่นได้